ฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสิบสาม จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา เรามาแสวงหาไปด้วยกันนะครับ เริ่มต้นในบทที่สี่เปาโลได้บอกกับพี่น้องในเมืองฟีลิปปีนะครับว่าเขาเหล่านั้นเป็นที่รักเป็นที่ปรารถนาและเป็นที่ยินดีนะครับ และ ไม่เพียงเท่านั้น พี่น้องเหล่านี้ยังเป็นมงกุฎของเปาโลด้วยเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าตัวของเปาโลนั้นมีความชื่นชมยินดีในตัวของพี่น้องในเมืองฟีลิปปีและ สิ่งที่พี่น้องในเมืองฟีลิปปีได้สำแดงออกนั้นก็เป็นมงกุฎของเปาโลไปด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือเป็นสง่าราศีของเปาโลนะครับ ดังนั้นในที่นี้ก็เหมือนกับเป็นความภาคภูมิใจที่ว่าการงานขององค์ผู้เป็นเจ้าที่ได้หว่านออกไปนั้นได้จำเริญเติบโตขึ้นสำหรับผู้หว่านก็รู้สึกว่ามีความชื่นชมยินดีนะครับเพราะว่าองค์ผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำให้เกิดผลขึ้นมานะครับให้ได้มองเห็น เขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้รู้สึกยินดีจริงๆเหมือนเวลาเราปลูกต้นไม้นะครับเวลาเราหว่านเมล็ดลงไปพอมันจำเริญเติบโตขึ้นมาแล้วเกิดดอกออกผลเราก็รู้สึกว่าโอ้เบิกบานใจแล้วก็เป็นความสุขเป็นความยินดีใช่ไหมครับก็เช่นเดียวกันเปาโลจึงรู้สึกกับพี่น้องในเมืองฟีลิปปีอย่างนี้นะครับและเปาโลก็ได้พูดถึงว่าให้ ยืนมั่นในองค์ผู้เป็นเจ้านั่นคือ ยังคงที่จะต้องยืนมั่นอยู่ต่อไปนะครับการยืนมั่นในพระคัมภีร์ได้พูดถึงหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกำลังขานะครับในหนังสือสดุดีนะครับบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดข้อที่สิบบอกว่าพระองค์ไม่ทรงพอพระทัยในแรงม้าและก็พระองค์ไม่ทรงยินดีในขามนุษย์นะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า ถ้าเกิดเรา ต้องการที่จะยืนมั่นด้วยกำลังของเราเองหรือไปพึ่งสิ่งอื่นใดนะครับโดยเฉพาะ ในยาม รบศึกของมนุษย์เนี่ยก็คือจะพึ่งในกำลังของม้าแล้วก็พึ่งในกำลังของตนเองนะครับ ก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะพึ่งได้เพียงชั่วคราวนะครับแต่ว่า กำลังของม้าหรือกำลังของมนุษย์ก็มีจำกัดดังนั้นสำหรับเราทั้งหลายนะครับ เราจะยืนมั่นได้ไม่ใช่ด้วยกำลังของเราแต่ว่าต้องอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับเพราะถ้าเกิดเราอยู่ในองค์ผู้เป็นเจ้าย่างเท้าของเราเนี่ยจะแนบสนิทกับวิถีของพระองค์นะครับแล้วก็เท้าของเราจะไม่ผิดพลาด เท้าของเราจะมีกำลังขึ้นนะครับในองค์ผู้เป็นเจ้าเท่านั้นเราถึงจะมีกำลังที่แท้จริงวันนี้ให้เราสามารถที่จะเป็นผู้ที่แสวงหากำลังซึ่งมาจากพระเจ้านะครับขาเราถึงจะยืนมั่นได้โดยเฉพาะในหนทางในการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณในการที่เราจะมุ่งไปเราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องได้รับกำลังที่มาจากพระองค์นะครับและในการยืนมั่นเนี่ยก็หมายว่าเวลาถ้าเกิดมีปัญหามีอุปสรรคเราสามารถที่จะ ยังยืนอยู่ไม่ล้มลงไม่ท้อถอยไปนะครับ ต่อมาเนี่ยในข้อที่สองเปาโลได้เตือนสตรีสองนางนะครับนั่นคือนางยูโอเดียและนางสินทิเค เราไม่ทราบในรายละเอียดนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยมีปัญหาในเรื่องราวอะไรแต่ที่แน่นอนมีปัญหาที่ว่าสองคนนี้ไม่ปรองดองไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในตอนต้นของหนังสือฟีลิปปีนะครับเราก็ได้เห็นแล้วว่าเปาโลได้เตือนสติพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในเมืองฟีลิปปีแม้ว่าเขาจะมีการเติบโตทางด้านชีวิตฝ่ายวิญญาณแต่ว่าในส่วนที่เขายังมีปัญหาอยู่นั่นคือชีวิตฝ่ายจิตของเขานั่นคือความคิดของเขาเนี่ยยังไม่เหมือนกันยังเป็นความคิดที่แตกต่างกันดังนั้นพอเป็นความคิดที่แตกต่างกันก็จะมีการชิงดีชิงเด่นกัน กัดกินกันนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับในที่นี้จึง เปาโลจึงได้ชี้แจงให้เห็นถึงตัวอย่างเลยครับชี้ชัดลงไปเลยว่าใคร นะครับนั่นก็คือยูโอเดียกับสินทิเค เปาโลหนุนใจนะครับให้ทั้งสองคนนี้ ให้กลับมาปองดองกัน ในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเน้นนะครับว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะเห็นได้ว่า เปาโลมีใจกล้านะครับเวลาที่มีปัญหามีอะไรเนี่ยเขาจะไม่แบบพูดหวานๆหรือว่าพูดอ้อมค้อมหรือ พยายามกระมิดกระเมี้ยนไม่มีนะครับเปาโลพูดตรงๆเลยใครทำผิดอะไรใครทำไม่ถูกต้องอย่างไรเปาโลระบุชื่อและระบุเรื่องราวระบุเหตุการณ์ที่ชัดเจน และเปาโลมีความหวังว่าสิ่งที่เขาพูดไปนั้นจะสามารถได้รับการแก้ไขและเขาก็มีความหวังในนางยูโอเดียและนางสินทิเคด้วยว่าจะสามารถที่จะกลับคืนมามี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีจิตใจปรองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า กลับมาที่คำเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับในองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นก็คือว่า หลายครั้งเวลาเรามีปัญหาอยู่ในคริสตจักรเรามีพี่น้อง เอ่อที่มีความคิดเห็นไม่เหมือนกับเรา นะครับในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเออก็ให้พี่น้องคนนั้นมายอมตัวลงมานะครับแล้วก็มาคิดเห็นเหมือนกับเราหรือเรายอมตัวเราเองเพื่อไปคิดเห็นเหมือนกับพี่น้องคนนั้น ไม่ใช่ลักษณะ อย่างนี้ โดยตรงนะครับแต่เราต้องสังเกตว่าความคิดที่เรามีหรือพี่น้องคนนั้นมีเนี่ย เป็น มาโดยองค์ผู้เป็นเจ้าหรือเปล่าเป็นความคิดฝ่ายสวรรค์หรือเปล่าหรือเป็นความคิดของตัวเราเองนะครับถ้าเราสังเกตนะครับ ในการปรองดองกันเนี่ยในยุคสมัยของพระเยซูก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ปรองดองกันเป็นอย่างดีเลยนะครับนั่นก็คือกลุ่มของพวกฟาริสีนั่นเอง กลุ่มฟาริสีเนี่ยปรองดองกันคิดเห็นเหมือนกันอย่างเดียวกันเลยจะทำร้ายพระเยซูจะใส่ร้ายพระเยซูจะติดตามพระองค์เหมือนกับว่าคอยจับผิดพระองค์ ทุกคนคิดแบบเดียวกันหมดนะครับ นี่คือการปรองดองที่ อยู่ฝ่ายเนื้อหนังและในทางตรงกันข้ามกลับกลายเป็นศัตรูกับพระเจ้าได้การปรองดองลักษณะเช่นนี้อย่าได้ยินยอมให้เกิดขึ้นมาในคริสตจักรเราไม่ใช่ว่าเราถูกใจใครคนใดคนหนึ่งเราคุยถูกคอกับคนใดคนหนึ่งแล้วเราก็ไปปรองดองกับคนเหล่านั้น เพราะเราคิดเห็นเหมือนกันนะครับ กลายเป็นว่าทุกคนนั้นก็ได้ดำเนินตามเนื้อหนังไม่ได้ดำเนินตามพระวิญญาณถ้าเป็นเช่นนี้ก็อันตรายเป็นอย่างยิ่งในคริสตจักรเพราะว่าเราจะแปรสภาพกลายเป็นคริสตจักรศาสนาหรือกลายเป็นพวกฟาริสีได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองดังนั้นหลักการของการปรองดองนั้นก็คืออยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นคืออยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับเราไม่สามารถที่จะปรองดองกันในความคิดของพวกเราเองหรือปรองดองในความคิดของคนหนึ่งคนใดหรือปรองดองในผู้นำความคิดของผู้นำคนหนึ่งคนใดได้นะครับแต่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหันความคิดของเราไปที่องค์พระเยซูคริสต์นั่นจึงจะเป็นการปรองดองที่แท้จริงนะครับเราจะมีความคิดอย่างเดียวกันได้นั่นก็คือเราต้องคิดในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงคิดไว้นะครับพระองค์คิดอย่างไรเราก็คิดอย่างนั้นและเราร่วมเป็นหนึ่งกันอยู่ในความคิดของพระคริสต์นั่นเองนะครับนี่แหละคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่แท้จริงมีความคิดอย่างเดียวกันที่แท้จริงและเป็นการปรองดองที่แท้จริงนะครับถ้าอย่างอื่นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของกิจกรรมเรื่องของ เอ่อ อะไรอ่ะพูดเรียกว่าความใกล้ชิดสนิทสนม พวกนั้น ต้องระวังให้ดีเพราะคล้ายๆว่าจะเป็นการปรองดองแต่ถ้าว่ามันไม่ใช่นะครับขอให้เราทั้งหลายหันกลับสู่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ สิ่งที่เปาโลเรียกร้องคือสิ่งนี้เนี่ยแหละครับนะครับแล้วเขาก็บอกว่า พี่น้องที่อยู่ในเมืองฟีลิปปีเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมแอก อ่ากับเปาโลด้วยนะครับโดยเฉพาะ เพื่อนร่วมแอกของเปาโลทั้งหลายจะต้องมาช่วย ผู้หญิงเหล่านี้ก็คือนางยูโอเดียนางสินทิเคให้สามารถที่จะ เข้าส่วนในการประกาศข่าวประเสริฐในการงานของพระเจ้าให้กลับมาใหม่ให้มาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันใหม่นะครับ ในที่นี้นะครับก็จะได้ บอกถึงว่าเขาชื่อของคนทั้งหลาย จะได้อยู่ในหนังสือแห่งชีวิตนะครับถ้าเกิดเราทำการงานของพระผู้เป็นเจ้าเราเป็นผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราไม่ได้หลุดออกจากหนทางของพระองค์ไปแน่นอนว่าชื่อของเรานั้นจะได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือแห่งชีวิตอยู่แล้วนะครับก็ให้เราได้รู้ไว้นะครับชื่อเราได้ถูกนับไว้แล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับข้อพระคัมภีร์ในฟีลิปปีบทที่สี่ข้อที่สี่อันนี้เป็นข้อพระคัมภีร์ที่โดยส่วนตัวผมก็มีความประทับใจตั้งแต่เด็กนะครับก็คือบอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด นี่เป็นถ้อยคำที่เปาโลได้พูดตั้งแต่บทที่หนึ่งนะครับในเรื่องของความชื่นชมยินดีและในบทที่สี่นี้เปาโลได้เน้นย้ำนะครับขอย้ำนะครับว่าจงชื่นชมยินดีเถิดและไม่ใช่เป็นการชื่นชมยินดีแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่าทุกเวลา หลายครั้งนะครับเวลาเราเจอสภาพการที่มีความสุขเราก็จะชื่นชมยินดีใช่ไหมครับแต่พอเจอสภาพการที่มีความทุกข์เราก็ไม่เอาแล้วไม่ชื่นชมยินดีแล้วบางครั้งเราอาจจะโกรธเคืองหรืออาจจะหงุดหงิดหรืออาจจะอารมณ์เสียหรืออาจจะเศร้าเสียใจหรืออาจจะเป็นกังวลนะครับแต่ถ้าว่าเปาโลได้เตือนสติเราทั้งหลายนะครับไม่ว่าเราจะเจอในสถานการณ์ใดนะครับชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาอันนี้เป็นสภาพการที่ เอ่อ ก็เรียกว่าเป็นสภาพการฝ่ายสวรรค์ที่เปาโลได้บอกกับเราทั้งหลายแท้จริงถ้าเกิดเราเห็นการงานของเปาโลนะครับเขาเผชิญความทุกข์ยากลำบากต่างๆมากมายขณะที่เขาเขียนหนังสือจดหมายฟีลิปปีเนี่ยเขาก็ยังติดคุกอยู่เลยนะครับเขาเจอกับสภาพการที่ต้องถูกโซ่ตรวนล่ามต้องติดคุกนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงมีความชื่นชมยินดี นี่คือหลักการในการที่จะมุ่งหน้าอยู่ในหนทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าสำหรับผู้ที่ดำเนินตามพระองค์แล้วแท้ที่จริงจะมีสภาพการต่างๆที่อาจจะมีทั้งสภาพการที่ มีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้างเข้ามาหาอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนใหญ่จะทุกข์มากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าในสภาพการความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผู้ที่เป็นคนของพระเจ้าทุกคนเนี่ยล้วนมีความชื่นชมยินดีในองค์ผู้เป็นเจ้าทั้งนั้นเลยนะครับนี่ยังเป็นเคล็ดลับสำหรับเราทั้งหลายถ้าวันนี้เราเผชิญความทุกข์ยากลำบากไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม หันกลับมาหาพระองค์และเราสามารถที่จะชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเรารับสุขพระองค์เป็นความยินดีของเรานี่เป็นเคล็ดลับนะครับในการดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายนะครับข้อที่ห้าได้บอกกับเราต่อเนื่องนะครับว่าให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวงองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ตัวนะครับให้ เราสามารถที่จะสำแดงองค์พระคริสต์ออกมานะครับด้วยความอ่อนสุภาพเรียบง่ายนะครับ พระองค์อยู่กับเราแล้วและ พระองค์จะสามารถที่จะ เราสามารถที่จะสำแดงตัวของพระองค์แก่ผู้ที่อยู่รอบข้างเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่หกบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนใน สิ่งใดเลยแต่จงทูล เรื่องความปรารถนา ของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน และด้วยการ วิงวอนกับการขอบพระคุณนะครับนี่เป็น เคล็ดลับสำคัญนะครับในการที่ เราเวลาเราเผชิญกับปัญหาหรือเผชิญกับความทุกข์ร้อน อย่างที่บอกนะครับว่าในการที่เราจะชื่นชมยินดีในพระองค์ทุกเวลาได้นั้นก็คือเราต้องอยู่กับพระองค์นะครับเราต้องนำเรื่องราวที่เราได้รับที่เราประสบนั้น ทูลบอกต่อพระองค์นะครับเราสามารถที่จะบอกความปรารถนาของเราบอกความปรารถ ว่าปัญหาของเราต่อองค์ผู้เป็นเจ้าได้นะครับและสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจทุกอย่างเนี่ยจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเราไว้ในพระเยซูคริสต์นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า บางทีเรามีความทุกข์เรามีปัญหาเราไปพึ่งพาสิ่งต่างๆในโลกนี้เราบางทีเราบอกว่าเออเรา อกหักเราดื่มเหล้าใช่ไหมครับเหล้าอาจจะช่วยคลายทุกข์ท่านได้ใน ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถ้าว่าถ้าเกิดเรา พึ่งไว้วางใจอยู่ในพระองค์อธิษฐานทูลบอกเรื่องราวต่อพระองค์เนี่ยพระองค์จะประทานสันติสุขที่แท้จริงให้กับเราเป็นสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจทุกอย่างนะครับและพระองค์จะคุ้มครองจิตใจกับความคิดของเราไว้ไม่ให้จิตใจและความคิดของเราจะต้องมีความทุกข์หรือได้เตลิดไปนะครับแต่ว่าพระองค์จะทำให้จิตใจของเรานั้นมีสันติสุขและมีความชื่นชมยินดีและให้ความคิดของเรานั้นสามารถที่จะฝังอยู่ไว้ในองค์พระเยซูคริสต์ได้ อันนี้เป็นเคล็ดลับฝ่ายวิญญาณข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ดเนี่ย เราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องนำมาสู่ภาคปฏิบัติในชีวิตของเรานะครับ เราไปต่อที่ ข้อที่แปดนะครับเปาโลได้พูดถึงสิ่งต่างๆนะครับมีสิ่งใดที่จริงสิ่งใดที่น่านับถือสิ่งใดที่ยุติธรรมสิ่งใดที่บริสุทธิ์สิ่งใดที่น่ารักสิ่งใดที่น่าฟังและสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรค่าแก่การสรรเสริญ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะต้องใคร่ครวญให้ดีนะครับว่ามีสิ่งใดบ้างที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่จริงเป็นสิ่งที่น่านับถือนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะ เรียนรู้นะครับ เราจะต้อง กระทำทุกสิ่งที่เราได้เรียนรู้และได้ รับไว้นะครับ เพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานั้น พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเราที่ เราสามารถที่จะ รู้สึกได้ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้โดยเฉพาะในข้อที่แปดพวกนี้คือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้ทั้งนั้นเลยแท้ที่จริงสิ่งเหล่านี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับนี่คือตัวของพระเยซูคริสต์ในข้อที่แปดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นความจริงความน่านับถือความยุติธรรมความบริสุทธิ์ความน่ารักความน่าฟังความล้ำเลิศและ ความที่จะควรค่าแก่การสรรเสริญ นี่คือองค์พระเยซูคริสต์เราจะต้องเรียนรู้จากพระคริสต์และรับพระองค์ไว้นะครับเราต้องได้ยินและได้เห็น พระคริสต์ผู้นี้นะครับโดยเฉพาะเปาโลได้บอกกับศิษยชนในเมืองฟีลิปปีนะครับว่าแท้ที่จริงตัวเขาก็ได้สำแดงพระเยซูคริสต์ออกผ่านสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละให้ชาวฟีลิปปีได้มองเห็นนะครับดังนั้นจะต้องเรียนรู้แล้วก็รับไว้แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเติมและ นำสิ่งเหล่านี้สำแดงออกมาจากตัวของเราทั้งหลายมากยิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายเปาโลก็ได้บอกว่าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิตกับท่านเห็นไหมครับ สิ่งที่อยู่ในข้อแปดก็คือตัวของพระองค์เองจะสถิตอยู่กับเราทั้งหลายนั่นเองนะครับ และพอมาถึงข้อที่สิบก็ได้บอกว่าข้าพเจ้ามีใจชื่นชมยินดีในองค์พระเจ้าอย่างยิ่งเห็นไหมครับก็เปาโลก็ยังเน้นย้ำอยู่เสมอครับว่าใจชื่นชมยินดีเขายังมีอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลที่เกิดขึ้นนั่นก็คือว่า ชาวเมืองฟีลิปปีได้ระลึกถึงตัวเปาโลอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีบางช่วงเวลาที่พี่น้องในฟีลิปปีอาจจะห่างเหินจากเปาโลไปบ้างแต่ทว่าพอมาถึงณเวลานี้เนี่ย พี่น้องในเมืองฟีลิปปีได้ระลึกถึงเปาโลอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คิดถึงเปาโลจริงๆแต่ยังหาโอกาสที่จะไปเจอกันไม่ได้นะครับ นะ เปาโลได้กล่าวเสริมไปนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเขาจะไม่พูดถึงเรื่องของความขัดสนหรือความมีฐานะหรือว่าความมั่งมีนะครับจะขัดสนหรือมั่งมีอย่างไรก็ตามเปาโลเรียนรู้ที่จะพอใจ อยู่อย่างนั้น อันนี้คือแบบอย่างที่ดีสำหรับเราทั้งหลายนะครับคนในโลกนี้เนี่ยแสวงหาความรุ่งเรืองความมั่งมีลาภยศ ชื่อเสียงใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าว่าเปาโลเนี่ย จะให้เขามีชื่อเสียงก็ได้ไม่มีชื่อเสียงก็ได้จะให้เขาร่ำรวยก็ได้หรือจะให้เขา ยากจนก็ได้ สภาพการจะเป็นอย่างไรเขาก็พอใจที่จะเป็นอย่างนั้นเขาเรียนรู้ที่จะ เผชิญหน้าหรือว่ายอมตัวลงมาที่จะ รับได้กับสภาพการที่ตกต่ำที่จะมาหาเขาหรือเขาก็สามารถที่จะรับได้ในกรณีที่ว่าจะมีความมั่งคั่งมีความอุดมสมบูรณ์มาถึงตัวเขานะครับ ไม่ว่าสภาพการจะเป็นเช่นไรสำหรับคริสเตียนที่แท้จริงเราจะไม่มีความหวั่นไหว จะตกต่ำจะมีความทุกข์ จะขัดสน ก็ชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้า จะมั่งมีจะร่ำรวยจะอุดมสมบูรณ์ก็ชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้า ไม่ว่าจะสถานการณ์อย่างไรนะครับจะอิ่มท้องหรืออดอยากจะสมบูรณ์พูนสุขหรือขัดสนอย่างไรก็ตาม ก็ ชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะอะไรครับเพราะว่า เราสามารถกระทำทุกสิ่งได้หรือเผชิญกับทุกๆสถานการณ์ได้ โดยพระเยซูคริสต์ผู้ส่งเสริมกำลัง ข้าพเจ้านะครับ จำคำนี้ให้ดีนะครับในข้อแรกที่บอกไปนะครับว่าเราต้องยืนมั่น เราจะยืนมั่นได้ไม่ใช่ด้วยกำลังของเราเองแต่ว่าโดยพระเยซูคริสต์ผู้ส่งเสริมกำลังของเราทั้งหลาย เราสามารถที่จะเผชิญทุกสิ่งสามารถจะกระทำทุกสิ่งไม่ว่าสภาพการจะเป็นด้านลบจะเป็นด้านบวกจะเป็นความทุกข์จะเป็นความยินดีเราก็สามารถที่จะ พร้อมที่จะเผชิญและฟันฝ่าไปด้วยกันกับองค์พระเยซูคริสต์พระองค์จะหนุนกำลังเราไว้พระองค์จะประคองเราไว้พระองค์จะฉุดรั้งมือเราไว้และพระองค์จะเดินนำหน้าเราไปพระองค์จะสู้รบแทนเรา ขอพระองค์ทรงเป็นสันติสุขและเป็นกำลังให้แก่เราทั้งหลายนะครับโดยหนังสือฟีลิปปีบทนี้ให้เราสามารถที่จะรับสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้าชื่นชมยินดีในพระองค์ทุกเวลานะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสรรเสริญและขอบคุณพระองค์